สวัสดีครับ สมานชัย อธิพันธุ์อำไพนะครับ หรือว่าถ้าชื่อในวงการชื่อเล่นๆเขาก็เรียกกันว่าพี่ฮิปปี้นะครับ ก็ในส่วนของธุรกิจเองครับ เราทำธุรกิจวัสดุก่อสร้างนะครับ บริษัท Leowood จำกัดมหาชนครับ ก็เป็นการจัดจำหน่ายวัสดุก่อสร้างนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์ครับ แล้วก็เป็นการจัดจำหน่ายแบบ D2C นะครับ หมายความว่าเป็นการขายตรงถึงลูกค้านะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถจะกดซื้อนะครับ แล้วก็นั่งรออยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็สินค้าเนี่ยก็ส่งตรงถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ สินค้าที่เราทำก็จะเป็นสินค้าในกลุ่มวัสดุก่อสร้างเลยครับ เป็นไม้พื้นนะครับ เป็นประตูครับ วิธีการจัดจำหน่ายก็ทุกๆ ช่องทางออนไลน์นะครับ ส่วนที่เป็น e-commerce ของตัวเองนะครับ ส่วนที่เป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆครับ แล้วก็รวมถึงเครื่องมือสมัยใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Influencer Marketing นะครับ หรือว่าเป็นพวก Affiliate Marketing ด้วยสำหรับพื้นฐานดั้งเดิมนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วครับพี่เองทำวัสดุก่อสร้างมาตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับทำมาตั้งแต่ส่วนที่เป็น traditional เลยครับ หมายความว่าเป็นการนำเข้ามานะครับ แล้วก็จัดจำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ตั้งแต่พวกตัวแทนรุ่นเก่าเลยนะครับ ที่เป็นโรงไม้นะครับตามต่างจังหวัด ถัดมาก็มีการปรับมาเรื่อยๆนะครับ จนมาเป็นกลุ่ม Modern Trade นะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มโครงการ แล้วก็แน่นอนครับ สุดท้ายครับเราก็ปรับวิธีการขายนะครับ กระบวนการขายมาให้มันเท่าทันนะครับกับกระบวนการขายในปัจจุบันครับ ก็คือปัจจุบันเนี่ยเราก็จะในเรื่องของการจัดจำหน่ายออนไลน์เป็นหลัก แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น creator นะครับเป็น Content Creator นะครับหรือถ้าเกิดว่าสมัยนี้เขาก็อาจจะเรียกว่าเป็น influ ท่านหนึ่งนะครับพี่พี่เองมีทำช่องนะครับชื่อช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับก็เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านนะครับแล้วก็จุดเริ่มต้นเองครับก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นเมื่อประมาณสัก 4 ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ย TikTok เนี่ยเพิ่งจะเริ่มมาใหม่ๆเลยครับก็ตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่า Influencer Marketing เองเนี่ยมันน่าจะมานะครับแล้วก็วิธีการที่ดีที่สุดนะครับก็คือการลงไปเล่นเอง จุดเริ่มต้นตอนนั้นที่เราลงไปทำเนี่ยเราตั้งใจผลประโยชน์ทั้งเรื่องของธุรกิจเป็นหลักนะครับอยากจะเข้าไปเรียนรู้ว่ามันจะมีประโยชน์กับธุรกิจยังไงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับก็ต้องบอกว่าผลตอบรับมันดีเกินกว่าที่คาดครับมันก็เลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทำ CEO Branding อย่างจริงจัง ปัญหาในช่วงแรกๆนะครับของการทำ CEO Branding เองครับก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของความไม่ชินมากกว่านะครับกับการที่คนอายุ 50นะครับแล้วก็ไปยืนพูดอยู่หน้ากล้องนะครับให้ใครฟังก็ไม่รู้นะครับก็เพราะนั้นในช่วงแรกเขาก็จะเป็นเรื่องของความที่ไม่ชินนะครับแล้วก็เรื่องของวินัยครับเป็นหลักในช่วงแรกๆ ก็จะรู้สึกว่าพอเวลาทำไปแล้วครับคลิปแรกๆ มีคนดูบ้างนะครับไม่มีคนดูบ้างก็จะรู้สึกเอ๊ะมันคุ้มไหมครับกับการที่เราเนี่ยไปยืนพูดนะครับใช้เวลาถ่ายแล้วถ่ายอีกนะครับตัดต่อไปตัดต่อมานะครับแต่ก็โอเคครับหลังจากที่เราก้าวข้ามเส้นนั้นไปได้แล้วครับก็ต้องบอกว่าผลที่ได้กลับมาเนี่ยมันคุ้มค่าจริงๆครับ และถ้าถามพี่เองว่า key of success นะครับของการทำ CEO Branding จริงมันคืออะไรครับแน่นอนครับนอกเหนือจากเรื่องของการมีวินัยในการสร้างในการทำแล้วนะครับสิ่งที่มันสำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับก็คือการทำอย่างมีกลยุทธ์ครับหมายความว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าการทำ CEO Branding หมายความว่าโอเคเจ้าของธุรกิจลงไปนั่งนะครับถ่ายพูดเสร็จแล้วก็โอเค สามารถจะ on กล้องเสร็จแล้วก็โอเคลงได้เลย แต่ในความเป็นจริงแล้วครับถ้าจะทำเรื่องเหล่านี้ให้ประสบความสำเร็จจริงๆครับมันต้องทำเป็นเสมือนธุรกิจครับมันต้องมีการวางแผนนะครับมันต้องมีการทำกลยุทธ์อย่างชัดเจน และสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กันในคอร์สนี้นะครับก็คือกระบวนการการทำ CEO Branding ครับต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับซึ่งกลั่นมาจากประสบการณ์จริงๆนะครับแล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเองครับเริ่มต้นตั้งแต่อันดับแรกเลยนะครับก็คือความสำคัญของการทำ CEO Branding ครับหลายๆคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีการออกมาทำกันเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็หวังจะทำกันเพื่อความดังนะครับเพื่อให้มีคนรู้จักเยอะขึ้น แต่จริงๆต้องบอกว่าสิ่งที่ได้มาครับมันมากกว่านั้นจริงครับทั้งในมุมของตัวบริษัทเองนะครับในมุมของยอดขายนะครับแล้วก็ในมุมของโอกาสทางธุรกิจที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับแล้วก็แน่นอนครับหลังจากนั้นครับเราก็จะมาคุยกันครับว่าในการทำ CEO Branding เองครับเราสามารถจะทำให้การทำ CEO Branding ที่ตัวเราอะครับสามารถสะท้อนภาพนะครับให้เกิดผลประโยชน์อย่างจริงจังกับธุรกิจได้ยังไง แล้วก็มาถึงกระบวนการวิธีการคิดครับ จะมีการแนะนำถึงเครื่องมือนะครับ จริงๆแล้วคือวิใช้ประสบการณ์ที่ทำมานะครับ ตกผลึกเป็นเครื่องมือในการทำนะครับ ก็วิเองจะเรียกว่าเป็น CEO Branding Positioning Canvas นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับ ว่าจริงเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ เพื่อจะให้การทำ CEO Branding เนี่ยประสบความสำเร็จมากที่สุด แล้วก็แน่นอนครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์เรื่องต่างๆนะครับ เรื่อง Insight นะครับที่เป็น 3C Framework นะครับ และถัดมาครับก็จะพูดถึงเรื่องของการทำ Funnel นะครับ จริงๆแล้วการทำ Branding เองครับมันไม่ใช่แค่ just การ PR ครับ เราคาดหวังว่าสุดท้ายแล้วครับเราจะได้ผลตอบรับสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นจริงครับเราจะต้องมีการ design funnel ครับ หรือถ้าเป็นเรื่องของการขายเนี่ยก็จะเสมือนการทำ sales funnel นะครับตั้งแต่ต้นนะครับจนจบเพื่อให้ผลเนี่ยมันออกมาได้ตามที่เราต้องการจริงๆนะครับถัดมาครับก็จะเป็นเรื่องของทีมงานเลยครับ หลายๆคนจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วการทำคลิปนะครับมันยากการสร้างตัวตนมันยาก แต่วิจะไล่ให้ฟังแต่ละ step เลยครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีbudget น้อยนะครับหรือเวลาเริ่มต้นเราควรจะเริ่มต้นจากอะไร แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราควรจะเริ่มลงทุนมากขึ้นนะครับเมื่อไหร่ที่เราควรจะมีการจ้าง หรือว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะมีการใช้เงินลงทุนซื้อเครื่องมือหรืออุปกรณ์ดีๆ ต่างๆ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของกระบวนการผลิตคอนเทนต์เลยครับว่าจริงๆแล้วเราจะมีการเตรียมสคริปต์ยังไงนะครับจะมีการสร้างคอนเทนต์ยังไงนะครับเพื่อให้คอนเทนต์เหล่านั้นเนี่ยถูกใจคนดู แล้วก็ทำให้ตัวเนื้อหาเนี่ยมันไวรัลนะครับเพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเราเนี่ยกลายเป็นที่รักของคนดูทั่ว ๆ ไป และช่วงสุดท้ายก็จะเป็น bonus track นะครับวิก็จะเล่าให้ฟังถึงเรื่องของธุรกิจกับประเทศจีนนะครับว่าส่วนตัวเองแล้วเนี่ยทำธุรกิจกับจีนมาก็ต้องบอกว่า 20 กว่าปีแล้วครับในช่วงท้ายครับวิจะเล่าให้ฟังครับว่าการทำธุรกิจกับคนจีนในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาครับพี่เห็นอะไรเขาบ้างนะครับมีการหยิบอะไรของเขามาใช้บ้าง แล้วก็มีความแตกต่างกับเรายังไงครับทำไมครับเขาถึงได้แตกต่างแล้วก็โดดเด่นกว่าเรามากขนาดนี้